ความรู้เกี่ยวกับลูกตาเทียม ลูกตาเทียมหลายๆคนอาจจะเคยเห็นตามหนังหรือละครต่างๆที่จะมีตัวละครที่ใส่ลูกตาเทียมอยู่ในหลายๆเรื่อง ในครั้งนี้จะมาพูดถึงลูกตาเทียมกัน ซึ่งในปัจจุบันนี้มีผู้ที่สูญเสียดวงตาเพิ่มขึ้นเนื่องด้วยจากสาเหตุต่างๆไม่ว่าจะมาจากอุบัติเหตุหรือโรคที่เกี่ยวกับตาต่างๆเช่นต้อหินเนื้องอกในลูกตาและการติดเชื้อ ทำให้ต้องสูญเสียการมองเห็น ทำให้ต้องใส่ลูกตาเทียมเพื่อที่ผู้ป่วยจะได้มีความมั่นใจในการเข้าสังคม และที่สำคัญเพื่อป้องกันไม่ให้เนื้อเยื่อรอบเบ้าตาเกิดการหดตัวนั่นเอง ในสมัยก่อนลูกตาเทียมถูกทำขึ้นมาจากไม้ ต่อมาก็ใช้แก้วซึ่งภายในเป็นรูโปร่งมีรูปกระจกตาดำม่านตาเส้นเลือดวาดไว้อย่างปราณีตมาก แต่ในปัจจุบันได้มีการนำพลาสติกมาใช้แทนเพราะมีความปลอดภัยจากสารปนเปื้อน และมีขนาดบางมากกว่าแก้วนั่นเอง นอกจากนี้ยังคงทำให้มีลักษณะและขนาดใกล้เคียงกับของแต่ละคนอีกด้วย ลูกตาเทียมนั้นหากผู้ใดจะใช้ต้องได้รับการปรึกษาจากจักษุแพทย์เสียก่อนว่าควรใช้แบบไหน เพราะผลสุดท้ายของโรคตาต่างๆอาจทำให้ลูกตาเสียรูปร่างไปต่างๆกัน บางก็ตาเล็กลง บางก็พองโตขึ้นปกติถ้าพบว่าด้วยเหตุใดก็ตามลูกตาไม่รับความรู้สึกของแสง ตานั้นมักจะเล็กลง อาจใช้ตาปลอมสวมทับลงไป ถ้าไม่ทำให้บาดเจ็บ แต่ถ้าหากในกรณีที่เสียสายตาไปแล้วยังทรงรูปอยู่หรือโตขึ้นกว่าเดิม จำเป็นต้องรับการผ่าตัดเอาลูกตาออกก่อน และฝังลูกบอลเล็กๆที่ทำด้วยพลาสติกเช่นเดียวกันไว้ ภายใต้เยื่อหุ้มตาขาว อาจใช้บอลชนิดต่างๆกันเช่นชนิดมีรูให้กล้ามเนื้อดึงลูกตารอดเข้ามาแล้วเย็บไว้เป็นต้น ทั้งนี้เพราะพยายามที่จะสงวนกล้ามเนื้อของลูกตาไว้ เพื่อให้มีการเคลื่อนไหว เมื่อตาอีกข้างหนึ่งกรอกไปมาเมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าใช้ตาปลอมชนิดบางสวมทับอีกครั้งหนึ่งคล้ายกับตาปลอมเคลื่อนที่ได้ตามไปด้วย ในกรณีพิเศษที่ไม่สามารถฝังลูกตาบอลเช่นนี้ไว้ได้แต่แรกจำเป็นต้องใช้ตาปลอมชนิดหนาเพื่อให้แลดูทั้งสองข้างคล้ายคลึงกัน สำหรับคนที่เสียดวงตาตั้งแต่อายุน้อยๆถ้าหากว่าไม่มีอะไรเหลืออยู่ในเบ้าตาจะทำให้การเติบโตของโพรงกระดูกเบ้าตาและช่องว่างหรือหนังตาไม่สู้ดี หลายปีต่อมาใส่ตาปลอมยากขึ้นถึงใส่สำเร็จแต่จะเล็กกว่าตาข้างดีเสมอ จึงแลดูผิดสังเกต เพราะด้วยเหตุนี้ ตาปลอมในเด็กควรจะรีบใส่ตั้งแต่ระยะแรกๆแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ควรรีบใช้หลังจากการทำการผ่าตัด ถ้ายังไม่ดีหรือใส่ไม่ได้ก็ต้องมีการผ่าตัดและแก้ไขเพิ่มเติม